ครับ สวัสดีครับพวกโอ๊ค LE นะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เป็น เวฟนะครับ ตัวใหม่ 2023 นะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมสอนเปลี่ยนไฟหรี่ เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยว แล้วก็เปลี่ยน รีเลย์แต่งไฟเลี้ยวนะครับ ก็เดี๋ยวถึงคิววันนี้ เราจะมา รีวิวแล้วก็สอนนะครับทำปลั๊กทด ของเวฟ 125 นะครับปลั๊กทดหรี่เลี้ยว โดยไม่ตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียวนะ ก็คือผมจะทำเป็นชุดสายนะครับของที่ร้านนะ แบบนี้นะครับ เป็นซ็อกเก็ตนะครับปลั๊กทดหรี่เลี้ยวนะครับ สำหรับเวฟได้ตั้งแต่ปี 2021 2022 แล้วก็จนถึงปัจจุบัน 2023 นะครับ นี่กล้องมาเลยครับ นะครับ ให้ดูปลั๊กก่อน อันนี้ก็คือขั้วของไฟเลี้ยวนะครับ ปลั๊กของเวฟเนี่ยจะมีอยู่สองข้าง ข้างซ้ายของคนขับ เวลาเรานั่งแล้วก็คือสีดำและข้างขวา ก็คือสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะ ถ้าสมมติว่าเราปลดปลั๊กตัวนี้ออกเนี่ย สัญญาณไฟหรี่จะดับนะครับ ข้างนี้นะครับ ถ้าเราปลดฝั่งนี้ออกนะครับ สัญญาณไฟหรี่ก็จะดับข้างนี้นะครับ ส่วนปลั๊กทดนะครับ เพื่อนๆ นะครับ ที่ซื้อผมไปนะครับ เนี่ยที่ผมมีจำหน่ายนะ ทางไลน์ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดให้นะครับปลั๊กทดที่เพื่อนๆซื้อผมไปนะครับ แบบนี้นะ ตัวอย่างมานะครับ เราก็ทำการปลดปลั๊กนะครับ ปลดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัว เสียบนะครับ มาเสียบเข้ากับฝั่งรถแบบนี้นะครับ1จุดนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าฝั่งรถสีดำนะครับ อีก1จุดนะครับทีนี้ไฟหรี่ก็ติดแล้ว ทีนี้จะมีสายสัญญาณไฟบวกอยู่2เส้นแบบนี้นะครับ ซ้ายขวาหรือจะขวาซ้ายตรงไหนก็ได้เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ ทีนี้แบบนี้นะ ส่วน หลอดไฟหรี่เลี้ยวเนี่ยที่ร้านผมจะมีอยู่4สีนะครับ ไอบูส้ม ขาวส้ม ส้มส้ม แล้วสุดท้ายแดงส้มนะครับ ก็เลือกว่าจะใส่ สีแบบไหนก็ได้นะครับ ส่วนมากด้านหน้าก็จะใส่เป็นขาวส้ม ฟ้าส้ม ส้มส้มนะครับ ส่วนแดงส้มเนี่ยจะใส่ท้าย เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนใส่ท้ายนะครับแต่วันนี้ผมเลือกเลย ผมอยากแว้น ผมอยากซิ่งนะครับ ผมจะใส่เป็นไอบูส้มนะครับ แบบนี้นะ ไอบูส้มนะครับ ก็จะมาเป็นแบบลักษณะนี้นะครับ ตัวหลอดนะครับ เป็น T10 นะครับ ไอบูส้มพร้อมปลั๊กนะครับ เพื่อนๆก็ทำการนะครับ เอาหลอดนะครับ เสียบขาไหนก็ได้ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ทีนี้ก็ ยัดเข้าไปในโคมไฟเลี้ยวเลย นี่ลักษณะนี้ นะครับ ยัดเข้าไปในโคมไฟเลี้ยวข้างหนึ่ง แล้วอีกข้างหนึ่งครับ ก็เสียบเลยนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในโคมไฟเลี้ยวนะครับ แบบนี้ ข้อดีของปี 2023 นะครับเวฟ คือ พวกชุดหน้าเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ข้างหลังหมดแล้วนะครับ ชุดหน้าก็คืออะไรพวกชุดสายไฟนะครับ พวกมัดไฟอะไรเงี้ยเขาจะไปไว้ข้างหลังกันหมดแล้วนะครับ มันจะทำให้ข้างหน้ามันโล่งไม่เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะครับโหแบบแน่นแน่นมากนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนี่ ใส่กันนี่ร้องเลยนะครับ เพราะว่าขั้วมันจะแน่นนะครับ ส่วนคันนี้จะโล่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมมอง ไม่เห็นขั้วแล้ว หลอดไฟหรี่ สว่างมาก ทีนี้ผมก็ทำการบิดแล้ว นะครับ เพื่อล็อกขั้วนะเพื่อนๆ อันนี้ล็อกเรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวทีนี้จะมีสายไฟเหลือ2เส้นเห็นไหมครับ ซ้าย กับขวานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เหลือหัวเสียบอยู่2หัวนะครับ ซ้ายขวา นะครับแล้วก็ทำการเสียบเลยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วอีกหลอดหนึ่งก็เสียบเข้าไปนะครับ ตรงปลั๊กเนี่ยครับ อาจจะ พันเทปพันสายไฟนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้าไปขังก็ได้นะ อันนี้ตัวอย่างนะ ผมยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ แล้วก็บิดกุญแจ on test เห็นไหม นี่นะ โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆนะครับ ไฟหรี่เลี้ยวสีฟ้านะครับ และรถสีฟ้าด้วยนะครับ เห็นไหมเลี้ยวเร็วที่รีเลย์ปรับจูนได้ตอนนี้ นะครับ ปรับจูนเอา นี่นะครับ ปรับจูนเอา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่เป็น ไอ้นี่ให้ดูก็ได้ ให้เพื่อนๆดูขาวส้มแล้วกันฝั่งหนึ่งอ่ะ จะได้ดูความแตกต่างนะแต่ผมโอ้โหขอปิดก่อน แสบตามากนะครับ เดี๋ยวขอเป็นฝั่งนี้แล้วกันอ่ะ ลองดูว่าสีขาวจะสวยไหมนะครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเบื่อก็สามารถซื้อหลอดเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหลอดได้นะครับ เพื่อนๆขี่คันนี้อยู่ มีเพื่อนอยากใส่เราก็ขายต่อเขาได้นะครับ ชุดปลั๊กเนี่ยครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยครับ ถอดตะกร้า ถอดครอบหน้าออกนะครับ แล้วก็ เสียบง่ายๆได้เลยนะครับ แบบนี้เสียบไปแล้วครับ ให้ดูความสวยงามนะครับ ระหว่างสีขาวกับสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมเลือกสีฟ้านะ ดูเข้ากับรถดีนะ แล้วก็ด้านบนเป็นสีขาวนะ เห็นไหมดูสวยดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอน นะครับทำปลั๊กทดนะครับหรี่เลี้ยว Honda Wave 125i ปี 2023 นะครับ ก็คือปลั๊กทดนะครับ มาทดตรงไฟหรี่นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟเลยนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายไปใส่คันใหม่หรือคันเก่าของเพื่อนๆ พี่ๆได้ในกลุ่มนะครับ สามารถขายต่อได้อีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าการทำระบบไฟบางครั้งถ้าเราตัดต่อสายไฟมั่วอาจทำให้ไฟมาลัดวงจรนะครับฟิวส์เสียนะครับ แล้วระบบไฟรถจะรวนนะครับ แต่อันนี้เป็นปลั๊กทดที่เรา ทำมานานแล้วครับ แล้วเราขายในออนไลน์ดีมาก เราก็เลยซื้อรถคันใหม่มาเพื่อมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้นะครับ ไลน์ผมแล้วก็ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสนใจครับจะสั่งชุดเนี่ย ก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยครับ ชุดหนึ่งก็ 450 นะครับ พร้อมปลั๊กทดกับหลอด 1 คู่นะครับ หลอด 1 คู่กับปลั๊กทดผมจะขายอยู่ 450 นะครับ ก็ add ไลน์มาได้เลยครับ เลือกได้เลยว่าจะเอาขาวส้ม ice blue ส้ม ส้มส้ม แดงส้มนะครับ มีเลยนะครับ ของมีพร้อมจัดส่งนะครับ ปลั๊กทดแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง YouTube Oak LED นะครับ สวัสดีครับ สวยนะเนี่ย นะครับ เห็นไหมก็กลับมาเหมือนเดิม เห็นไหม โอเคนะครับผม